Attrage รถยนต์พลังงานไฟฟ้าคันแรกของค่าย Mitsubishi เปิดตัวแล้วที่จีน ต้องบอกว่ากระแสรถไฟฟ้าทุกวันนี้มาแรงจริงๆนะครับ ไม่ว่าค่ายไหนก็ทยอยเปิดตัว โดยที่ Mitsubishi Attrage นะครับ เป็น SUV พลังงานไฟฟ้า 100% ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศจีนนะครับ และคาดว่าจะสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าวิ่งได้ถึง 600 กิโลเมตร โดยที่ GAC Mitsubishi เผยโฉม Mitsubishi Attrage EV ใหม่ ซึ่งเป็น Compact SUV พลังงานไฟฟ้าหรือ BEV รุ่นแรกของ Mitsubishi ในประเทศจีน โดยรุ่นนี้เกิดขึ้นตามความต้องการของทาง Mitsubishi นะครับ ที่ต้องการมีรถไฟฟ้า 100% ออกมาสู่ตลาด โดยได้มีความร่วมมือนะครับ จับมือระหว่างกวางโจวออโตโมบิลกรุ๊ปนะครับ และก็ Mitsubishi Motor โดยที่รถยนต์ไฟฟ้าของ Mitsubishi รุ่นแรกนะครับ จะใช้พื้นฐานเดียวกับ SUV ไฟฟ้าของ Aion V ซึ่ง Aion V เนี่ยจะอยู่ในเครือของ GAC New Energy นะครับ โดยที่มองดีไซน์ด้านนอกก็ยังดูเป็น Mitsubishi อยู่นะครับ เป็น DNA ของ Mitsubishi เลย มองยังไงก็เห็นว่ารถรุ่นนี้เป็นของ Mitsu แน่นอน ซึ่งเจ้า Mitsubishi Attrage EV นี้นะครับหน้าก็จะคล้ายๆกับรุ่นอื่นของ Mitsu ปรับเปลี่ยนกระจังหน้ามีเอกลักษณ์ที่เป็นทึบเพื่อให้เป็นรถไฟฟ้า เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้กระจังที่จะเป็นช่องลมเพื่อระบายความร้อนอีกต่อไปแล้ว ขณะที่ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายถูกออกแบบมาเป็นรูปตัวที โดยที่ทีมออกแบบบอกว่าจะช่วยเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืนได้อย่างชัดเจน ส่วนในด้านของตัวถังด้านข้างนะครับ มีการออกแบบเสา A-pillar ให้มีความต่อเนื่องระหว่างกระจกด้านหน้าและก็กระจกด้านท้ายของประตูนะครับ ให้กลมกลืนมีกลิ่นอายของ Xpander ในยุคปัจจุบัน โดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดนะครับ คิดว่าหน้าตาแบบนี้ยังไม่โดนเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ถูกออกแบบมาให้แบบดูเรียบหรู ดูแล้วดูเรียบง่าย เน้นการเล่นโทนสีใช้โทนสีเพื่อให้มีความโดดเด่นและทันสมัยมากขึ้น และก็มีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่นะครับ เพื่อให้เพิ่มความโดดเด่น ยกตัวขึ้นมาเหนือรอยแผงคอนโซล ดูจากการออกแบบภายในแล้วนะครับสำหรับส่วนตัวแอดคิดว่าก็ดูลงตัวระดับหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ถึงกับโดดเด่นและฉีกคู่แข่งออกไป โดยที่การเปิดตัวของเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้นะครับ ยังไม่มีรายละเอียดของขุมพลัง และก็ระบบการขับเคลื่อนออกมาบอกด้วยนะครับผม แต่มีการคาดการไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้พื้นฐานของเจ้า Aion V เนี่ยน่าจะประมาณมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 135 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ หรือว่าแรงม้าก็ตีไปอยู่ที่ 184 แรงม้า ส่วนแรงบิดเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 350 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่มีให้เลือกถึง 2 ขนาด ก็น่าจะมีขนาดวิ่งให้ไกล 500 กิโลเมตร และก็ 600 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลของ Mitsubishi Attrage EV คันนี้นะครับว่าจะถูกจำหน่ายในตลาดด้วยหรือไม่ เพราะว่าตอนนี้ Mitsubishi ก็ยังทำตลาดรถยนต์ Plug-in Hybrid อย่าง Mitsubishi Outlander ได้อยู่ต่อเนื่องอยู่แล้ว นี่ก็เป็นข่าวสารที่ชาว Easy Car อยากสื่อสารให้พี่น้องชาว Easy Car ได้รับทราบในข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้านะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าทาง Mitsubishi จะเดินเกมยังไงต่อกับยุทธจักรของรถไฟฟ้า ซึ่งมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดมากนะครับ ภายในปี 2 ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน ขอให้พี่น้องชาว Easy Car คอยติดตามข่าวสารจากช่องเรานะครับ หากใครชอบคลิปข่าวสารยานยนต์รักโลกรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ